นี่นะครับ เราก็ดำเนินการติดตั้งนะครับ เราตัด เราตัดเพื่อขยับฐานนะครับ นี่นะครับ เปิดมาฟึบอ่าฟื้ทุกท่านก็จะเห็นว่าคันนี้มีวินครับ
ครับด้านใน อ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้ไอเดียนะ นี่นะครับ เป็นรางคู่อย่างนี้ นี่นะ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ
สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่ Hi-Winch นะครับ แจ้งวัฒนะก็ ทุกท่านมาเยี่ยมชมกันได้นะครับเฮียฉุยก็ลองบริการทุกท่านวันนี้แอดมินมาอัปเกรดนะครับ สาเหตุที่อัปเกรดเพราะว่าเดิมทีเนี่ยใช้รุ่น พี เอส หมื่นสองพัน เนี่ยนะครับถามว่ามันเหนียวมันทนไหมเหนียวทนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นวัยรุ่นนะครับ ติดใจร้อน เราก็เลยต้องการอัปเกรดเพื่อให้มันเร็วขึ้นมานะครับ อะไรขึ้นมาเนื่องจากว่ารถ Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Triton เนี่ยนะครับแพลตฟอร์มตัวเดิมรุ่นเดิมเนี่ยมันจะแคบกว่าเขาอาจจะต้องขยับหรือมีการเจียหรือตัดคานหน้านิดหน่อยไม่ได้ตัดออกทั้งหมดนะครับ ออกบางส่วนนะเพื่อใส่วินตัวใหญ่เนี่ยเข้าไปได้นะครับ ได้ละเอียดขึ้นอะไรขึ้น ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดงานที่สวยมากนะครับสำหรับท่านที่เป็นไอเดียว่าอยากจะแรงไปเลย อยากจะสะใจไปเลย แนะนำให้ ใช้ฟ้าเจ็ดไปเลยนะครับ ฟ้าเจ็ดกับ พี เอส หมื่นสองพัน ต่างยังไงต่างกันที่แรงมอเตอร์ฝั่งต่างกันที่เกียร์อะไรต่างแอดมินกับพี่ฉุยได้เคยทำคลิปบอกเพื่อนๆไว้แล้วนะครับ ว่ามันแตกต่างอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานว่าจะขยับจะอะไรดีไหม ถ้าท่านมีทุนมีเวลานะครับ มีแรงมีแรงต่าง อยากจะขยับผมแนะนำให้เป็นฟ้าเจ็ดขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องลุ้นอะจวดใช้คำว่าจวดและจบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าวินจะไม่มีแรงกดไปเท่าที่ท่านอยากจะกดนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงยังไงไปชมกันครับจงพวกทลายความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่เราตัดเพื่อขยับถาด อ่าให้มันใส่ถาดได้ ใหญ่ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าขนาดมอเตอร์ขนาดเกียร์ขนาดอะไรมันเป็นเปลี่ยนถามว่าตัดออกขนาดไหนก็นิดหน่อยนะครับ ประมาณนึงนะประมาณนี้ไม่ได้ตัดออกจวดเลย แต่ถ้าเป็นของกลุ่ม Revo Fortuner เนี่ยอ่าไม่ต้องตัดนะครับ ตัดอ่าเขาเรียกอะไรขันน็อตสี่ตัวออกได้เลยนะครับ ของมิซูก็เจียออกนิดหน่อยนะ ก็ได้ความแข็งแรงขึ้นนะนะครับ ประมาณนี้จะจะต้องแบบเก็บงานกันเป็นชิ้นนะครับ อันนี้คือ ฝาเจ็ดนะเพื่อตัวใหญ่เร็วขึ้นนะครับ แล้วสามารถใช้สวิตช์เกียร์แบบปั๊มลมได้ อันนี้ตัวเก่าต้องโยกนะครับ ตัวเก่าแอดมินจะไปไว้หลังนะ ก็จะเป็นตัวแรงทั้งคู่นะครับ ข้างหน้าได้แรงได้เร็วข้างหลังนี่คือได้อึด ช้าหน่อยก็ค่อยๆไปครับแต่เร็วกว่าล็อกนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นตัวเดิมนะครับเป็น พี เอส หมื่นสองพัน นะก็เป็นหกแรงม้านะครับประมาณนั้นอ่าแล้วเราก็จะหงายขึ้นให้ทุกท่านดูด้านบนนะครับตัวนี้เป็นอ่ารุ่นที่แอดมินจะติดตั้งนะครับเป็นอ่า อี เก้าพันห้า นะครับเป็นเจ็ดแรงนะครับเจ็ดแรงม้าเจ็ดแรงเต็มนะครับส่วนขนาดโรเตอร์เป็นยังไงอะไรยังไงแอดมินเคยทำนะครับ คลิปให้ความรู้กับเฮียฉุยไปแล้วนะครับต่างกันยังไงอันนี้คือตัวพ่อนะครับประมาณนี้ถ้าเป็นกระบะไซส์ขนาดกลางนะครับหรือกระบะ high-end ขนาดใหญ่พวกแรปเตอร์พวกอะไรนะครับ อี เก้าพันห้า หรือฟ้าเจ็ดเนี่ย โอเคนะครับถามว่าตัวนี้ได้ไหมครับก็ประหยัดงบประมาณลงมาหน่อยนะแรงก็อึดใช้ได้แต่ว่าความเร็วนะครับมันจะสู้ตัวพี่มันตัวบนน่ะไม่ได้นะครับก็เป็นไอเดียนะครับส่วนราคาท่านก็สอบถามที่ Hi-Winch เอานะครับมันมีความต่างแน่นอนแล้วก็เชือกก็จะมีให้เลือกทั้งเชือกอ่า ของ Hi-Winch เชือกของล็อกและเชือกของยี่ห้อที่ขายอยู่ในตลาดทั่วไปก็มีนะครับ เกรดตามราคาที่ท่านเลือกโอเคนะครับก็จะได้เห็นว่าท่านเลือกวินอย่าดูที่ตัวเลขนะครับตัวนี้เห็นว่า พี เอส หมื่นสองพัน แต่พอไปเจอเก้า อ่า เก้าพันห้าร้อย ตัวบนตัวนั้นแรงกว่านะครับประมาณนี้โอเคสำหรับท่านที่จะมาติดตั้งนะครับก็นัด คิวกับ เฮียฉุย Hi-Winch นะครับก็คือตรงนี้เป็นสำนักงานใหญ่เนาะนะครับก็จะมีตัวแทนอยู่ตามมุมต่างๆแต่ว่าตรงสำนักงานใหญ่นี้อยู่แจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็นัดทีมช่างนี่แหละเพราะว่าใช้เวลาแล้วเป็นงานสร้างแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับตามรูปแบบอของคนที่ต้องการจะใช้หรือเจ้าของรถนะครับรีโมทมันมีทั้งเป็นแบบที่ติดกับกล่องหลักเลยแล้วก็มีแบบถอดเสียบก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะใช้และในขณะเดียวกันเป็นฟ้าเจ็ดเนี่ยมันสามารถยิงลมได้ด้วยนะครับในกระปุกเกียร์ free lock นะครับไม่ต้องโยกก็มีแล้วแต่เลยฟังก์ชันมีเพราะว่าของเอ็นวินมี diff lock หน้าที่เป็น air lock นะครับ สำหรับสายมิซูที่กลัวตัดคานนะครับไม่ได้ตัดอะไรนะครับเจียออกนิดหน่อยนะหวานเจี๊ยบอยู่นะครับ อ่ามิซูบิชิไททันปาเจโร่จัดได้ครับสำหรับฟ้าเจ็ด เร็วแรงทะลุนรกแน่นอนครับครับ ก็เจียกันชนเพราะแอดมินใช้กันชนเดิมนะครับเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับทีมงาน ว่าเอ้ยกันชนเดิมๆเรากล้าไปนะครับ ประมาณนี้ ยังกันชนเดิมนะครับเราเน้นกันอย่างนี้นี่นะครับ สำหรับรถเที่ยวนะครับจะจะต้องแบบเก็บงานกันเป็นชิ้นนะครับอันนี้คือ ฝาเจ็ดนะเพื่อตัวใหญ่เร็วขึ้นนะครับแล้วสามารถใช้สวิตช์เกียร์แบบปั๊มลมได้อันนี้ตัวเก่าต้องโยกนะครับ ตัวเก่าแอดมินจะไปไว้หลังนะ ก็จะเป็นตัวแรงทั้งคู่นะครับ ข้างหน้าได้แรงได้เร็วข้างหลังนี่คือได้อึด ช้าหน่อยก็ค่อยๆไปครับแต่เร็วกว่าล็อกนะครับสรุปนะครับ Mitsubishi Triton Pajero นะครับไม่ต้องตัดคานนะก็เจียออกนิดหน่อยแล้วก็ปรับแต่งนะครับกันชนหน้าซึ่งเป็นกันชนเดิมนะครับก็คือจบเลยนะ สบายสบายนะครับ ก็คือกันชนตัวส้มนะครับที่วางอยู่ตรงนู้นนะตรงกันเนี่ยตัวนู้นนะครับก็สามารถปรับและเจียประมาณนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปดู นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ลักษณะของการเก็บงานท่านอาจจะได้สบายใจสำหรับท่านที่หวงคานนะครับก็คือเราใช้วิธีปรับกันชนก็ปรับก็ปรับนิดเดียวแล้วก็ไม่โดนกล้องหน้าด้วยนะครับก็เจียออกนิดนึงนะครับประมาณเซนนิดๆหรือตีเป็นสองเซนนะครับเข้าไปก็คือจะได้ความ คงทนแข็งแรงเพิ่มขึ้นตรงนี้แล้วก็ด้วยความว่าเราไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นแก๊สเป็นอะไรเป่าเราเจียมันก็จะไม่ส่งผลอะไรต่อแชสซีอะไรมากนะครับ ก็ที่เหลือเราก็ พ่นสีเก็บงานเรียบร้อยแล้วก็ไม่ติดอินเตอร์ทุกอย่างจบง่ายๆเลยเร็วเพราะว่าสามารถใช้ถาดของ พี เอส หมื่นสองพัน ได้นะครับโดยเอามาจับวางแล้วก็ปรับตรงเนี้ยนะครับคานหน้าเข้านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับความแข็งแรงอะไรต่างๆก็ยังคงเดิมโอ้งั้นชาวมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตมิตซูบิชิไทรทันที่เป็นโฉมเดิมนะครับสบายใจได้เลย Fast เจ็ด เร็วแรงแน่นอนครับผม นี่นะครับเดี๋ยวแอดมินใส่เป็นตุ ปรับลมนะครับไม่ใส่ฟีไม่ใส่ตัวโยกละนะครับสบายๆนี้หัวหน้าช่างนะครับ จัดการ ปื๊ดนะ ก็สามารถยกมาใส่ตัวนี้ได้เลยจะได้สบายใจนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport และก็ Mitsubishi Triton สำหรับแพลตฟอร์มเดิมนะครับสบายใจเลยตั้งแต่ตัวเก่าจนถึงตัว ไททันปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับส่วนเจ้าเจ้าตัวใหม่ที่เป็น สองพันยี่สิบสี่ นะครับยังไม่มีมาติดเดี๋ยวถ้ามีมาติดแอดอาจจะได้มาถ่าย เผื่อแผ่นะครับถ้าใครออกไททันตัวใหม่ ท่านผู้ชมครับจะสังเกตว่าใส่เข้าได้มุมเดิมเลยนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ อ่าให้แรง เจ็ดจุดห้า นะแรงแรงม้านะครับ เจ็ดจุดห้า เอส พี แอดไปบอก เจ็ด นะครับจริงๆมัน เจ็ดจุดห้า เลยแล้วก็ อ่าขดลวดมันเปลี่ยนจากตัวเดิมนะครับที่มันอ้วนกว่าตัวนี้มันจะผอมยาวนะครับก็ หวานเจี๊ยบเลยแล้วอย่าลืมนะครับสายไฟเออไม่ใช่สายไฟสายวินนะครับ ให้เอาเชือกนะครับลูดมาด้านหน้าด้วยนะนะครับเพื่อ save เวลาอ่า เขาเรียกอะไรเวลากระปุกเกียร์เวลาโลมันร้อนจัดมันจะได้ไม่ไหม้ครับแล้วก็ถนอมเชือกด้วย ก็เป็นอันว่าอ่าเรียบร้อยเก็บงานนะครับรวดเร็วเพราะว่ามันใช้ตัวเดิมอ่า พี เอส หมื่นสองพัน ได้นะครับแล้วก็เจียเข้านิดหน่อยเก็บงานอ่าเป็น Fast เจ็ดที่แบบโอเคสำหรับคนที่ใช้ Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Triton นะครับถ้า ต้องการจะ ใส่ตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับสำหรับกระบะขนาดกลางนะนะครับก็จัดได้เลยครับ Fast เจ็ดเร็วแรง เขาเรียกว่าถ้าเร็วมาจากโรงงานแรงมาจากโรงงานก็ตัวนี้แหละครับ จัดครับจัดนะไม่ต้องเจ็บหลายรอบครับ ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับติด Fast เจ็ด ก็ของ ไทรทันแล้วก็ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ตอนแรกนึกว่าใส่ Fast เจ็ดใส่รุ่นใหญ่แล้วจะต้องตัดคานสรุปคือไม่ต้องนะครับก็คือเจียออกเป็นบางมุมเท่านั้น ได้ความคงทนแข็งแรงนะครับ ที่เป็นกระดูกหลักนะหรือเป็นคานหน้าเหมือนเดิมไม่ต้องเอาออกนะครับส่วนของอ่า Revo Fortuner นะครับสามารถขันน็อตเอาคานหน้าออกได้เลยนะแต่อันนี้ เขาเชื่อมติดมาเลยนะครับแต่เราก็ไม่ต้องตัดเราก็เจียเจียบางมุมเท่านั้นเองถือว่าเป็นงานที่เรียบร้อยนะครับแอดมินใส่ แบบเป็นปั๊มลมด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมันอยู่ด้านในไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่านะครับ อ่าตัวนี้นะเป็นปั๊มลมไม่ต้องมา อ่าโยกคันเกียร์นะครับกดลมปล่อยได้เลยนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ใช้งานเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มาโยกเกียร์เราก็สามารถสั่งเข้าสั่งออกโดยสวิตช์ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัว Fast เจ็ดเป็นเร็วครับจวดจวด นะแต่ถ้าเราอยากจะฟรีเราก็กด กดลมไว้นะครับแล้วก็ดึงมันก็จะฟิวเลยแหละนะครับแบบเบาๆออกจากโลแบบสบายเลย ก็น่าจะได้ไอเดียนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูอ่า ผมย้ายตัวเก่า พี เอส หมื่นสอง ไปเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ ไปไว้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งตอนเสร็จเนาะ ครับ The People ครับก็จะเห็นว่าอ่าไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับสำหรับ อ่าด้านหลังนะครับท่านมองเห็นวินไหมครับนี่ก็จะมีสปอตไลท์ตัวหลังนะครับซึ่งเป็นไฟตัดหมอกแต่เราไม่ได้เปิดนะครับ นี่ก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่า ให้ทุกท่านดูครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่นะ ไม่มีอะไรยื่นออกมานะ นี่นะครับ จะเห็นว่ามีสาย warning แดงๆนะครับสำหรับวินนะกันแบบ สลิงหรือเชือกนะครับหนีบมือเวลาดึงวินเก็บอ่ะเดี๋ยวไปดูว่า อ่าด้านหลังป้ายทะเบียนมีอะไรครับอ่าไฟป้ายทะเบียนด้านบนก็เปิดได้ปกตินะครับ เห็นส่องสว่างปกติ นี่นะครับ แจ๋วเลยก็คือถ้ามองโดยผิวเผินปกตินี่ อ่าถ้าเอาฝาแผ่นป้ายทะเบียนลงก็ไม่ได้รู้เลยว่ารถคันนี้มีอ่าวินซึ่งเป็น พี เอส หมื่นสอง ซึ่งเป็นหกแรง อ่าม้านะครับซึ่งเป็นวินที่ขนาดกลางนะครับลากไปถึงขนาดใหญ่ ลาก ห้าหก ตันสบายๆนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้อ่า นี่นะครับ ก็ถ้าเป็นการเก็บงานเนียนขนาดนี้ก็ผมยังไม่เห็นนะครับ นอกจาก Hi-Winch ดูนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้าง นี่นะ ไม่มีอะไรที่ จับสังเกตได้เลย นอกจากสายสีแดงๆที่โผล่ออกมาตรงนี้นะครับ ถ้าแอดมินเอาออกท่านก็ไม่รู้เลยแหละว่า รถคันนี้มีวินครับ นี่นะครับ เปิดมาฟึบอ่าฟื้ทุกท่านก็จะเห็นว่าคันนี้มีวินครับ
ลักษณะการ เก็บด้านในนะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ เป็นรางคู่ให้ทุกท่านดู นะครับครับด้านใน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้ไอเดียนะ นี่นะครับ เป็นรางคู่อย่างนี้ นี่นะ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ
นี่คืองานด้านหน้านะครับ สำหรับฝาเจ็ดซึ่งเป็นวินขนาดใหญ่มอเตอร์ใหญ่มากนะครับ ถ้าท่านใส่มอเตอร์ขนาดนี้นะแนะนำก็ถ้าจะให้ขับสบายนะก็ควร set up ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหรือสปริงนะให้มาให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้นั่งสบายขึ้นไม่งั้นเวลาดึงนั้นจะยวบเลยนะครับ เพราะ winch ค่อนข้างแรงซึ่งเป็น winch เจ็ดแรงครึ่งซึ่งเป็น winch ขนาดใหญ่เลยครับ ท่านจะเห็นนะครับแอดมินก็มีการ set up ช่วงล่างรอนะครับก็โช้คอัพเป็นของเฮียดวงนะครับ กระบี่มือหนึ่งนครปฐมแล้วก็ ส่วนสปริงนะครับก็จะเป็น ไอรอนแมนนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับน่าจะได้ไอเดียนะฮะ
ครับสำหรับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นก้อนรองสองนิ้วนะแล้วก็เป็นโช้คอัพแบบ sub tank ของเฮียดวงนะครับกระบี่มือหนึ่งนครปฐมนะประมาณนี้ก็น่าจะได้ไอเดียนะครับติดตั้ง วินหลังวินหน้า Hi-Winch ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บาย